วันนี้มีเรื่องปรึกษาซื้อมือถือมาราคาเป็นแสนเอาไว้ฮัลโหลแฟนแฟนน้องไปอยู่เจแฟนเดือนละสองแฟนดิขาโถบ่ได้คุยมกถ้าลองปรึกษาภาษาศาสตร์ท้อถึงบ่อ่ะให้ก็มีเรื่องปรึกษาให้ก็เริ่มมีปัญหาแฟนเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์เวลาคิดมองกันก็ได้ มีเงินสิบล้านจะซื้อเครื่องใบไม่ไปซื้อไส้บอกไอเดบอกไปซื้อตะไคร้บอกอาเด็กบอก มือถือเครื่องใบใครๆก็ว่าเฮ้ยดีว่าว่าสุดละฟรีราคาแค่นี้ยังโม้อยู่ได้แค่นี้ก็ได้เราซื้อเครื่องใบมาตั้งเป็นหลักแซงคุยกับบาตอนนั้นคือไออายังโอเคโลตัสบิ๊กซีจ่ายไปหนึ่งล้านพอดีวันนี้จะไปจังตีหาวงดีๆมางานแล้วไก่วงวัตถุกะไอหูจักกอกก็ได้ได้บ้าบ้าอะอะอะ
สี่ขวบค่ะใกล้จะสี่ขวบแล้วเหลืออีกอาทิตย์หนึ่ง เก่งมากเลยค่ะเพลงอะไรนะคะลูก
เพลงลาว
เพลงลาว